ดวงตามันจะดูเหมือน bright ขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือใบหน้าเราสดใสขึ้นมากแหม่มสบายใจมากค่ะที่ได้มาทำสวัสดีค่ะแหม่ม พัชริดาวัฒนานะคะ ปัญหาก็คือรู้สึกได้ถึงความหย่อนคล้อยของหางตาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความเหมือนก็เอ๊ะอีกนิดนึงจะเป็นหางตาตกตกหรือเปล่า นี่คือการหย่อนคล้อยตามธรรมชาติของวัย ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงอายุ ห้าสิบ กว่าแล้วนะคะ ดังนั้นวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือเราต้องทำศัลยกรรมตกแต่งตาของเราซึ่งดูเหมือนมันตกลงไปแล้วตามวัยเนี่ยมันจะถูกดึงให้ขึ้นไปด้วยทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติเป็นหน้าเดิมที่เด็กลง หลังจากที่ทำ Sub Brow Lift สาม ปีแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือใบหน้าเราสดใสขึ้นมาก ดวงตามันจะดูเหมือนเอาง่ายๆเลยมันจะ bright ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือแหม่มสามารถไปทำงานออกทีวีต่างๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าตาเราตกอยู่หรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยความมั่นใจจากการที่มีดวงตาที่สดใสแหม่มสบายใจมากค่ะที่ได้มาทำแก้ปัญหาหนังตาตก รอยแผลแทบมองไม่เห็น ต้องทำ Sub Brow Lift ที่โรงพยาบาล W ค่ะ